สวัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้จินสิพามากิน ข้าวกับ ไก่ใต้น้ำ <laughs> มื้อนี้กับข้าวหลายๆไก่ใต้น้ำแล้วก็ มีปลาทอดนี่พี่น้อง ปลาทอดปลาทอดกรอบๆเลยแล้วก็มี ปลาร้าสับพี่น้อง กินกับบักเขือม่วงนี่ ก่อนกินจินก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องจินพาแซบนะเด้อค่ะมีทั้งเพจแล้วก็ YouTube เนาะค่ะเนาะจังไดก็ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าเด้อมากินกันเลย ปลาแดก ปลาแดกบองจินสั่งอ่า พี่เพ่นนะจ๊ะ แถวบ้านพี่เพ่นเล็กในแหละนี่นะ แดงๆดีเลยจ้ะนี่ พี่เพ่นก็เป็น เอฟ ซี มนนะจ๊ะเนาะ จินเอาไว้นี่เนาะตักมาแค่กิน เพิ่นก็เลยส่งปลาทอดเพิ่นก็เลยส่งปลามาให้อีกส่งปลาเพิ่นก็ขายเลยจ้ะ มากินกันเลย ข้าวเหนียวเต็มกระติบเลยพี่น้อง อันนี้ปลาร้าสับเด้อเห็นบ่จ้ะนี่จิ้ม ปลาร้าสับแดงๆเลยนี่กินตักนิดเดียวนะจ๊ะเนาะ มากิน มะเขือกรอบๆ อันนี้ก็เป็นไก่ใต้น้ำ ไก่ใต้น้ำจินซื้อมา จากตลาดเนาะจ๊ะเนาะสี่สิบบาท ปลากรอบๆปลาเขาจะเฮ็ดแบบติดติดกันนะจินกับบรูจินเอามาแกะแกะนี่ปลาทอดน่าอร่อยมากกินกับปลาแดกบองพี่น้องสุดยอดเลย กรอบ ปลาทอดกรอบๆเลยนะ ตัวน้อยๆ กินกับข้าวเหนียว จำปลาแดกบอง มาแล้วจ้ากินข้าวนำกัน อืม มีแต่แนวแซ่บด้วยมัน เทิงปลาแดกเทิงไก่ใต้น้ำเทิงปลาทอดโอ้ย อืม ข้าวเหนียวนึ่งใหม่ๆ ปลาก็กรอบๆเลย ปลาก็ทอดกรอบๆเลย อืม กินกับปลาแดกนี่แซ่บปลาทอดกรอบ ปลาตัวน้อยๆ อืม มาแล้วจ้ากินข้าวนำกันมาเนี่ย ไก่ใต้น้ำ อืม หอมๆตะไคร้เลยจ้ะไก่ใต้น้ำ อืมบักเขือกรอบ โอ้ยแซ่บทุกแนว <laughs> อืม ปลาแดก มะเขือก็กรอบดีดี กรอบกรอบไป มาแล้วจ้า มากินข้าวนำกัน แซ่บทุกแนว ปลาทอด อืม ไก่ใต้น้ำก็แซ่บ กินหนึ่งข้าวเหนียวตั้งหลายเลย กินผู้เดียว ปลาตัวน้อยๆกรอบๆดีดีพี่น้อง ทอดกรอบๆเลย ทอดแป๊บเดียว